ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนอนตะแคงแล้วคุณไปเลือกที่นอนแน่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือกระดูกสันหลังของคุณมีสิทธิ์ที่จะเบี้ยวได้ เวลาค่ำคืนของเราเนี่ยเรานอนเนี่ย8ชั่วโมง แต่ 8 ชั่วโมงจริง ๆ แล้วเนี่ยเรา Deep sleep เนี่ยหรือหลับลึกเนี่ยได้กี่ชั่วโมง Mattress City คือศูนย์รวมเครื่องนอนและที่นอนที่มีแบรนด์เยอะที่สุดในประเทศไทย ยกตัวอย่างแบรนด์ที่เรามีอยู่ในร้านของเราก็คือแบรนด์ โอมาส ดันลอปพิโล bedgear โลตัส เลสโทนิก ซีนุส ลาลาเบส ไมดาส มาลูฟ อีสแมนเฮาส์ ซึ่งแบรนด์เหล่านี้เป็นแบรนด์ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำมั่นใจ และนำไปวางจำหน่าย เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามา Mattress City เนี่ยนั่นหมายความว่าลูกค้าชอบแบบไหน ต้องการสเปคประมาณไหน เราจะมีตอบโจทย์ลูกค้า เรียกว่าครบ 100%กับความต้องการของลูกค้า ในเวลาค่ำคืนของเราเนี่ยเรานอนเนี่ย8ชั่วโมง แต่ 8 ชั่วโมงจริง ๆ แล้วเนี่ยเรา Deep sleep เนี่ยหรือหลับลึกเนี่ยได้กี่ชั่วโมง ปัจจัยของการ Deep sleep เนี่ยตัวแปรอันหนึ่งคือตัวที่นอนทำยังไงให้ลดแรงกดทับ ลดความร้อนความชื้น รักษาไม่ให้มันเกิดความปวดเมื่อยในสรีระของท่านอนแต่ละคน เพื่อให้การหลับเนี่ยมันลึกมากขึ้น หรือได้ Deep sleep ที่ยาวนานมากขึ้น เมื่อ Deep sleep ยาวนานมากขึ้น สมองเราได้พักมากขึ้น นั่นหมายความว่ารุ่งเช้าเราก็มีแรงมากขึ้น ประโยคภาษาอังกฤษมีประโยคนึงเขาบอกว่า better tomorrow start tonight นั่นหมายความว่าวันพรุ่งนี้ที่คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย คุณต้องเริ่มตั้งแต่คืนนี้ ที่นอนจึงเป็นส่วนสำคัญ การเลือกที่นอนที่ดีนะครับ ที่นอนนั้นต้องสลายแรงกดทับ ที่นอนนั้นน่ะต้องระบายความร้อนความชื้นได้ดี ที่นอนนั้นต้องรักษาสรีระโครงสร้างของกระดูกสันหลังของคุณ เวลาที่เรานอนหงายโอเค ที่นอนแน่นน่ะตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนอนตะแคงแล้วคุณไปเลือกที่นอนแน่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือกระดูกสันหลังของคุณน่ะมีสิทธิ์ที่จะเบี้ยวได้ อย่างเช่น อย่างเงี้ยฮะ เวลาเรานอนตะแคงหลังเราก็อาจจะเบี้ยว วิธีการทดลองที่นอนที่ดีที่สุดคือการนอนในระยะเวลาประมาณสัก 10 นาทีหรือ 15 นาที เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเข้ามาใน Mattress City คุณจะได้พื้นที่ที่มันค่อนข้าง private ในการที่คุณจะลองที่นอนแต่ละหลังแต่ละหลัง เราขายที่นอนที่ลูกค้ากลับไปแล้ว 1 นอนหลับสบาย หลับแล้วมีสุขภาพที่ดี แล้วลูกค้าพึงพอใจภายใต้งบประมาณที่ลูกค้ามี อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจก่อนว่า ไม่ใช่เลือกที่นอนที่ราคาที่ถูกที่สุด แต่เลือกที่นอนที่ตอบโจทย์การนอนของตัวเองมากที่สุด Mattress City เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะขายที่นอนที่มีราคาสูง หรืออยากได้เงินจากคุณลูกค้าเยอะๆ แต่เราอะอยากให้ค่ำคืนของลูกค้าเนี่ยมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีที่สุด